ลุ้นกันเลยเด้อครับ นี่ครับ หลังสองเฮาเนาะครับ โอ้โห สองตัวเลยครับผม อันหนึ่งเฮาครับผม โอ้ ยังไงเนาะ โอ้โห ทั้งงูทั้งปลาเด้อครับ ทั้งงูทั้งกบบัดนี้ น้องเอ้ย งูอีหยังอันนี้ โอ้ ตัวหนึ่งครับพี่น้อง อื้อหือ กบนี่มันใหญ่คักใหญ่เนี่ยพี่น้อง ครับ บักใหญ่เลยครับผม กบใหญ่ขนาดนี้ กบเฒ่าครับผม โอ้ กบยังมันใหญ่คักใหญ่เนี่ย สวัสดีครับ สวัสดี FC บ่าวน้อยทุกคนนะครับ สวัสดีพี่น้องทางยูทูบทุกท่านนะครับ มื้อนี้บ่าวน้อยพาเลาะก็สิพามายามลอบดักกบที่เฮาใส่ไว้เมื่อวานนี้เนาะครับผม เหยื่อเฮาก็สิใส่เหยื่อปลากระดีสับเนาะครับผม เมื่อวานนี้ครับ ก็บ่ได้ถ่ายทำตอนใส่ให้เบิ่งนะครับผม เนื่องจากฝนตกเนาะครับ เมื่อวานนี้ครับผม นะครับ ไปลุ้นกันเลยครับผม ว่าเฮาจะเป็นจั่งใดครับผม หลังแรกเฮาเนาะครับผม ยามรอบเช้าเฮาสิหมานบ่ครับผม ไปเลยครับผม ไปครับผม หลังแรกเฮาก็อยู่นี่เลยเด้อครับ นี่ครับ นี่ครับ หลังแรกเฮาเนาะครับผม จะหมานบ่เนาะครับ นี่ หลังแรกเฮาเนาะครับผม โอ้ บ่เข้าเลยครับผม บ่เข้าเลยครับ นี่หลังสองเฮาก็อยู่นี่นะครับผม ถืกบ่เนาะ ลุ้นกันเลยเด้อครับ นี่ครับ หลังสองเฮาเนาะครับ โอ้โห สองตัวเลยครับผม โอ้ บักเอียบใหญ่เลยครับผม นะครับ นี่ครับ อื้อหือ สองตัวเลยครับผม สองตัวเลยครับ ลงบักหอยกระเต็มครับ กบเฮาต่อครับผม ครับ หลังหนึ่งเฮาก็อยู่นี่นะครับ โอ้ ตัวหนึ่งครับพี่น้อง อื้อหือ กบนี่มันใหญ่คักใหญ่เนี่ยพี่น้อง ครับ บักใหญ่เลยครับผม กบใหญ่ขนาดนี้ กบเฒ่าครับผม โอ้ กบนี่มันใหญ่คักใหญ่เนี่ย นี่ครับ อีกอันหนึ่งเฮาครับผม โอ้ ยังไงเนาะ โอ้โห ทั้งงูทั้งกบบัดนี้ เอ้ย งูอิหยังอันนี้ โอ้ งูอิหยังวะพี่น้อง งูอิหยังวะพี่น้อง ก็ตัวใหญ่คักแน่แท้ ทั้งงูทั้งกบ โอ้ งูอิหยังวะพี่น้อง ก็ตัวใหญ่คักแท้ โอ้ย งูอิหยังวะพี่น้อง ตัวใหญ่คักแท้ ดำปื้อเลยครับพี่น้อง เบิ่งนะครับ งูอิหยังล่ะครับ โอ้ย ออกได้จั่งใดลง ตัวใหญ่คัก ทั้งกบทั้งงูนำกันครับ กบสองแล้วงูตัวหนึ่งนะครับผม <laughs> เดี๋ยวขออนุญาตเอากบออก เอางูออกก่อนนะครับผม ครับ ออกมาเลยครับผม ออกแล้วครับ ใหญ่ขนาดเลยครับผม ใหญ่ขนาดเลยครับผมครับ ไปแล้วครับผม ปล่อยต้องปล่อยด้วยครับผม อย่าขาด้วยครับ ไปครับ ออกแล้วครับผม ครับ สองตัวครับผม เดี๋ยวสิสรุปให้เบิ่งนะครับผม นี่ครับ ตัวหนึ่งนะครับ ครับ โอ้ ได้กบเฒ่าเลยครับ ได้กบเฒ่าด้วยครับ นี่ก็สองตัวแล้วครับผม ครับผม นี่ครับ กบเฒ่าด้วยครับผม อย่างเดียวนะครับมื้อนี้ หมานขนาดเลยครับมื้อนี้ครับ อันนี้อีกสองตัวนะครับผม โอ้ ครับ ตัวหนึ่งครับ ครับ อีกตัวหนึ่งครับผม เดี๋ยวจะมาสรุปให้เบิ่งนะครับผม ในผลงานมื้อนี้เนาะครับผม ใส่ลอบเก้าหลังเนาะครับผม ก็ได้กบห้าตัวเนาะครับผม แต่ตัวใหญ่ๆ เลยเด้อครับผม แต่รุ่นบักบึกใบเลยครับผม มื้อนี้ครับผม <coughs> นี่ครับ ก็ถือว่าหมานอยู่เนาะครับผม หากินแบบอีสานบ้านเฮาเนาะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามแหน่เด้อครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องบ่าวน้อยพาเลาะนำแหน่เด้อครับ คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะครับผม เจอกันคลิปต่อไปเด้อครับ สวัสดีครับ